Let's break the limit down. 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีความกลัวมาขวางทาง
สวัสดีครับพวกเรา789 Trainee
สวัสดีครับ ยงครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่เป็นบรรยากาศห้องแต่งตัวของ T-POP Stage นะคะที่เราจะมาถ่ายทำกันในวันนี้ ซึ่งจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยแบบมาสตูเวิร์คพอยท์เลยทั้งที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองมากแต่ไม่เคยมาเพื่อนๆกำลังขมักเขม้นในการขย่มหน้าขย่มผมกันเลยเต็มที่เลยครับวันนี้
รอยังรอยังอุ้ยเหมือนผมพูดแบบใน EP นั้นเลย รอรอ รอละ เลิศ
สวัสดีครับผมขุนพลนะครับ วันนี้จะมา T-POP Stage ครับ
เย่เย่เย่หาฟอนต์ตัวเองเจอ หาฟอนต์ ปกติไม่ค่อยรู้ว่า side profile ตรงไหนมันแบบดูดี
โอ้ยตื่นเต้นจริงนะเนี่ย T-POP Stage ไม่คิดว่า <coughs> ตัวเองจะได้มานะ ก็เดี๋ยวเป็น stage ที่น่าขึ้นมากๆ ก็ เดี๋ยวนี้ลองดูว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ ก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ต้องมี inner ปวดหัวมาก หรือว่าจะมี inner แบบใครสงสัยเฮ้ย
ไม่มีเวลา ไม่ต้องภาวนา จับความฝันให้แน่นแล้วบินขึ้นฟ้า นี่คือความจริง และมันมีความหมาย Yo ถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้ มันเป็นยังไงก็ต้องไปให้มันรู้
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการวอร์มเสียง ตอนนี้ทุกคนกำลังแตกตื่นกันมากเพราะว่า เริ่มหวั่นกันแล้ว เริ่มสั่นกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ มันสูงละ คีย์มันเริ่มแบบ เอ๊ะ คนอื่นร้องได้ไงนะ ร้อนแรงไฟ หนูว่าพี่อรันถึงเข้าขั้นเริ่มจะสุ่มเสี่ยงในการเจ็บคอ คอปเปอร์เก่งจริง อันนี้พี่ยอมรับ คอปเปอร์เก่งมาก ใช่ไหมใช่ไหมใช่ ใช่ไหมใช่ไหมพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ คนชอบพูดเสียงดัง คือจริงๆแล้วอ่ะพอมันปรับเปลี่ยนเป็นแบบว่ามันมา7คนใช่ไหมทุกคนมันก็เลยแบบท่อนบางท่อนมันเลยต้องถูกสับเปลี่ยนหรือแบบมีใครไปร้องแทนซึ่งโปได้ร้องท่อนพี่มาร์ค ซึ่งมันสูงมากอันนี้โปก็แอบกลัว ว่ามันจะปรีนเพราะว่ามันร้องแบบต้องร้องสด กลัวเหมือนกัน แต่ว่าโปทำไปเต็มที่ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเถอะทุกคน
Yeah ติดเครื่องพร้อมมาทะยานไปให้สุด This my galaxy ไม่มีทางที่จะหยุด
Nothing gravity, nothing can beat me ผู้ชมมันกระบาดไม่มีทางที่จะหยุด
ความจริง และมันมีความหมาย Yo ถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้ มันเป็นยังไงก็ต้องไปให้มันรู้
เตรียมตัวเดินทางจะพาเธอไปในแฟนตาซี พาเธอเดินทางข้ามกาแล็ก ซี่
I just want to be there tonight night
เฮ้ย
จะเป็น astronaut yeah
เชื่อมือที่ใช้มา energy ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่าง ร้อนแรงเดี๋ยวไฟได้ใช้มา ใช้มา
ไม่ได้ ระเบิดออกไป real shine
Break the limit down 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ที่ยานขึ้นไปข้างบนที่มี
ใจฉันมีไว้โชน แค่มองขึ้นไปข้างบน ร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชน
โอ้
นาอาอาไอ
มือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive
แค่มีเธอมองที่สู้ไปก็จะไม่
survive
ที่ยานขึ้นไปข้างบนที่มี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องเร็วกว่านี้
เทียนขึ้นไป
ป้าเราท่อนนี้ไม่ใช่ผม
ไม่ต้องเล่นอยู่เมื่อกี้
หัวใจฉันมี แค่มองขึ้นไปข้างบน
ร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชน
ที่ยานขึ้นไปข้างบนที่มี
หัวใจฉันมี
เทียนขึ้นไปข้างบนที่มี
อย่าขอแล้วไม่เอามันจะจ
สวัสดีครับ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 
เป็นนาง astronaut yeah เชื่อมือที่ใช้มา energy
นี่ T-POP Stage ครับ T-POP Stage
ร้อนแรง
เฮ้ย
ไฟได้ใช้
T-POP Stage ฮัลโหลฮัลโหล
ำหล่อจังใครอ่ะอ๋อเราเอง
Go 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 ระเบิดออกไป real shine
Let's break the limit down
เรากำลังจะไป สัมภาษณ์นะฮะ กับ
หัวใจฉันมีไว้โชว์
เรากำลังจะไปสัมภาษณ์พี่ๆที่ T-POP นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไป blocking ต่อแล้วก็เริ่มถ่ายก็ วันนี้พาน้องๆมา T-POP Stage นะครับ กับเพื่อนๆครับ แล้วก็พี่คนหนึ่งชื่ออลันนะ
อ๋อ เพื่อนๆ
ดูเป็นพี่เราเออ
ไม่เป็น main vocal ฮะ Yeah ติดเครื่องพร้อมและทะยานไปสุด This is my galaxy ไม่มีทางที่จะหยุด Not the gravity not the can me ผู้ชมลงกบาทไม่มีทางที่จะหยุด
และมันมีความหมาย
Yo ถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้มันเป็นยังไงก็ต้องไปให้มันรู้
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนจอแล้วเนี่ยผมยืน
แจกไม้น้องๆถ่ายรูปก่อนก็สิ ถ่ายรูปกัน
และนี่คือ 789TRAINEE สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหแบบเขาเท่มากเลยนะ
เอาจริงแอบดูรายการนี้
ครับ
ตัวจริงแต่ละคนคือหล่อกว่าในทีวี
ถูกต้อง คือจริงๆทุกคนนี่คือแบบสว่างมากอ่ะสมแล้วที่เขาขึ้นเรียกว่าเทรนดับหนึ่งแทบจะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนสัมภาษณ์
โอเคน้องๆ blocking
ตื่นเต้นสุดๆเต้นมาก มาก
อ๋อใส่โอเคได้ครับเชิญครับ
รู้แล้ว
มาก
พร้อมนะคะพร้อมนะ5 4 3 2
Let's break the limit down.
โอเคครับครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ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 เรื่อง
เหนื่อยมาก
เหนื่อยจริงครับ
ในการ blocking ที่ตึงที่สุดเลยของผม
เพราะว่า ไม่เคย เจอเวทีที่ยากขนาดนี้มาก่อน
มันก็ feel ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น
โอเค1 2 3สนุกนะ1 2 3 อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ T-POP Stage เย้
มา
ติดตามชีวิต trainee พวกเราต่อไป
ครับ
ครับผม
สนุกมากวันนี้
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
เจอกัน
ครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไปไปโยน
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ